อู้เข้ามาแล้ววะ ไม่กล้าออก เดี๋ยวตั้งลำดีๆก่อน ดีครับ ระวังรถครับ ไป โอ้ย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  โอ้ยขอโทษนะพี่ โอ้ย โอ้ยอันตรายเนี่ยเมาขี่รถถนนใหญ่มีหัวเราะด้วยนะเจ้าตัวที่ขี่อ่ะได้ยินเสียงโอ้ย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  เออ พี่เอาฮาใช่ไหมเนี่ย
Left is a window to my soul. Come and get it.
ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้จะไปขี่รถเล่นเขาค้อซะหน่อย ไม่รู้จะไปไหนอยากจะไปไหนก็ไปไปหากาแฟกินบนเขาซะหน่อยไปหากาแฟกินสักไกลเลยเป็นเวลาบ่ายสองแล้วเนี่ย บ่ายโมงห้าสิบแล้วเพิ่งจะออกตอนเช้าไม่ไปนะอยากไปหาอยากจะไปลองดูบรรยากาศยามเย็นดูมั่งว่ามันจะเป็นยังไงรถยังไม่ได้ล้างเลยอะแต่อยากไปไปคนเดียวอีกแล้วครับสายเดียวตลอดทุกงานอุ้ยปิดชิวก่อนฝุ่น ไม่ได้กินข้าวกินปลาเลยเนี่ยว่าจะไปกินบนเขาหาข้าวกินสักไกลเลยนะมึง พยายามอย่าไปคิดอะไรให้มันมากรกสมองหาความสุขใส่ตัวเองก็พอทำให้ตัวเองมีความสุขแค่ได้ขี่รถผมก็มีความสุขแล้วอะแต่ก็ต้องขี่ด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทนะครับเพื่อชีวิตของท่านเองอย่าห้าวเลยขี่รถอะขี่ตรงๆหล่อๆดีกว่าไปนอนกองให้คนเขาเหยียบเนาะ
Okay.
ก็เห็นพูดอย่างนี้ทุกทีเจอโค้งไม่ได้เลยชอบเล่นโค้งแต่ก็ไม่ได้เล่นประมาทอะไรขนาดนั้น save ตัวเองตลอด
Okay.
อะไรไม่กล้าไม่เอาก็ไม่เอาเลยไม่เหมือนโซ่จะหย่อนนะเนี่ยรถไม่ได้ล้างเลยไอ้จาระบีโซ่ดีดเต็มเลย ยางแบนเปล่าวะ จะไปเติมน้ำมันแวะเช็คลมยางสักแป๊บนึง
Okay.
นี่ผมก็ขอบคุณสำหรับคนที่มากดซับช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับดีใจมากๆเลยโอ้โหตอนแรกว่าจะแบบท้อแล้วอะว่าจะไม่ค่อยทำจะหยุดทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำแรกๆมันก็มันไม่มีอะไรดีเสมอไปหรอกอันนี้ก็เข้าใจเนาะเราก็ไม่ค่อยมีแบบไม่ค่อยออกไปไหนด้วยอะเรื่องของเรื่องอะ ไอไปคนเดียวมันไปได้ถ้ามีตังค์นะ แค่รถคู่ใจกับใจถึงๆก็พอ จะไปถึงนู่นกี่โมงเนาะขอให้ตรงอ่าซาไฟวันอย่ามีด่านเลยนะขากลับอะมีด่านนี่ซวยเลยนะโดนค่าปรับ เดี๋ยวผมขอไปแวะกดตังค์ก่อนแล้วกัน โอเคกดตังค์เสร็จแล้วดูดิรถยังไม่ได้ล้างเลยดูน้ำมันที่มันกระเด็นอะเห็นว่ากล้องเห็นว่าเขาบอกว่ามันไม่ดีดอะผมก็ฉีดบางๆนะมันทำไมดีดอะไรได้ขนาดนี้ก็ไม่รู้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่รู้จะจะใช้แบรนด์ไหนแล้วเนี่ยมีใครแนะนำก็ลองแนะนำผมมาได้นะครับจะลองใช้ดูไป เติมน้ำมันแล้วก็ไปลุยกันต่อ เพราะตอนเย็นนี่ค่อนข้างเยอะนะเนี่ยต้องค่อยๆอย่างระมัดระวังขี่ปลอดภัยนะฮะ ไปซะเย็นเลยโอ้โห <laughs> ไปถึงนู้นน่าจะเย็นพอดีอะเดี๋ยวไปเติมน้ำมันแล้วก็เช็คลมยางก่อนแต่โซ่นี่หย่อนแน่นอนเลยไม่รู้จะ ไม่จะไม่รู้จะตั้งยังไงไม่มีอุปกรณ์ตั้ง โอ้ยอะไรวะนะ ซี บี อาร์ พันหรือเปล่าหรือว่า ซี บี อาร์ ห้าร้อยเอ้ยสามร้อยสีแดงแรงลิฟต์นะชอบสีแดงมากเลย แล้วไม่รู้ว่าสถานที่รถสิบสองเขาปิดกี่โมงกี่ยามไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> ห้าโมงบอกว่า ว่าจะเลยไปกินข้าวร้านประจำก่อนร้านร้านตายายตรงไฟแดงเขาค้อนะร้านจะอยู่ซ้ายมือข้างบนร้านประจำไม่รู้จะไปกินร้านไหนก็เลยแวะแต่ร้านตายายก็อร่อยดีนะใครผ่านไปผ่านมาไม่รู้จะไปไหนก็แวะทานแวะชิมแวะลองกันได้นะฮะ แวะเติมน้ำมันก่อนแล้วกัน
Okay.
คุยคนเขากลับกันเต็มเลย เฮ้ยเฮีย เบนซินเก้าห้าเก้าห้าเก้าห้า ไหนวะน่ะ แล้วไอ้ไอ้นี่เวลาไขแม่งชอบดึงไม่ออกไม่รู้เป็นอะไร งงเหมือนกันสนิมแดกแล้วมั้งอ้าวไม่มีใครเห็นผมเลยเนี่ยฮัลโหล what the fucker จุดปั๊มเติมลมอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่น ฮัลโหลพี่ไม่มีใครเห็นผมหรือไง เก้าห้าเต็มถังครับ ไม่ต้องล้นขึ้นมานะครับพี่ สองร้อยห้าสิบพอดี ครับ เอ้ยนี่ดึงออกง่ายวะ เออดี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  เดี๋ยวไปเช็คลมยางสักแป๊บนึง
Okay.
เฮ้ ไปไหนพี่จะไปไหนไปเลยครับ อ๋อ เขาจะไปไหนของเขาวะ เขาจะจอดเหรอ เขาจะจอดหรือเขาจะอะไรเขาก็ไม่บอกเขาก็พังงึกหน้า ไอเราก็ไม่รู้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเช็คลมยางก่อนแป๊บหนึ่ง ปล่อยปล่อยปล่อย ครบเรียบร้อย ไปลุยสายเดียว อันนี้เขาเพิ่งลงมาจากเขาค้อกันแน่เลยเนี่ย เขาลงมากันเต็มแล้วเราเพิ่งจะขึ้นไป <laughs> ลองเปลี่ยนบรรยากาศแบบเป็นบรรยากาศยามเย็นดูมั่งเนาะ โอ้ยเฮีย เนี่ยอันนี้เขาเพิ่งกลับมากัน แต่เราจะไปนะ ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับต้องระมัดระวัง โอ้ยตำรวจ ตำรวจจะไปกักด่านไหนวะเนี่ย ขากลับจะกักด่านก็พอ โอ้ยเสี่ยวจังเลยว่ะเวลาเจอตำรวจอะ เพราะว่าเคยโดนทีแล้วแบบอยากจะเอาก็เอาไม่อยากเอาก็ไม่เอาแต่ก็รู้เลยว่าผิดผิดก็ต้องยอมรับผิดโดนก็ต้องยอมรับผิดแต่อะไรช่วยได้ก็ช่วยผมหน่อย <laughs> เออเฮ้ยวัยรุ่น ใส่หมวกกันน็อกกันด้วย รองเท้าก็ไม่ใส่ปากกา นี่ถ้าตำรวจตั้งด่านเขาจะตั้งตรงนี้เฮ้ยแต่นี้ไม่น่าจะตั้งว่ะมีงานก่อสร้างอะแต่ก็อย่าประมาทอย่าเพิ่งชะล่าใจไป <laughs> กลัวไว้ก่อน โอ้นี่แก๊งอะไรเนี่ย อันนี้แก๊งเอ็กแม็กแล้ว มีคนบอกว่าวะต้องลองดูแต่หิวข้าวว่ะ โอเคกินข้าวเสร็จแล้วไปรูทสิบสองครับป้า ไปรูทสิบสอง ไปรูทแล้วก็จะกลับบ้านแล้วครับวังทอง มาคนเดียว มาหาข้าวกินนอกบ้านครับ <laughs> มาสักไกลเลย ร้านประจำไปแล้วครับป้าหากินข้าวนอกบ้านมาสักไกลเลยแกน่าจะจำได้นะแกถามแกทักว่ามาคนเดียวเหรอที่จะมากันเป็นกลุ่ม โอ้ยสาธุ โอ้ยเดี๋ยวจะมืดซะก่อน เออโอ้ยสวัสดีครับทัวริงเฮ้ยไอ้มาร์กเปล่าวะ หมวกกันน็อกเหมือนไอ้มาร์กเลย สวัสดีครับโคตรเท่เลยพี่โอ้สวัสดีครับ อู้เข้ามาแล้ววะ ไม่กล้าออก เดี๋ยวตั้งลำดีๆก่อน สวัสดีครับ ระวังรถครับ ไป โอ้ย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  คุยขอโทษนะพี่โห โอ้ยอันตรายเนี่ยเมาขี่รถถนนใหญ่มีหัวเราะด้วยนะเจ้าตัวที่ขี่อ่ะมี โยมีมีได้ยินเสียงโอ้ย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  พี่เอาฮาใช่ไหมเนี่ย แก๊งรุ่นใหญ่แก๊งรุ่นใหญ่ ว้าว โคตรเท่เลยบอกเลย ดูยางโคตรใหญ่ยาง ทอแบบโอ้โห สุดยอดมาก โอ้โหเสียงเร้าใจมาก เสียงโคตรโหด เสียงโคตรโหดนะครับน้องๆ ไปแล้วโอ้โห ตามมาทันไหมเนี่ยขอตามไปด้วยนะครับพี่โคตรเท่อะบอกเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูดูดู เฮ้ยดูเขาแบนโค้งงอ นอ โคตรเท่บอกเลย อย่างก็ยานอวกาศ ใหญ่จริง พยายามเข้าโค้งในนะเพื่อไม่ให้บานนะเสี่ยวเหมือนกันนะเข้าโค้งไม่ใช่ว่าผมไม่กลัว บางทีมันรู้สึกแบบกึกกักกักเราตัดสินใจกันไม่เด็ดขาดอะมันก็เลยแบบดูเหมือนจะหลุดโค้ง ยูเทิร์นตรงไหนวะ อ๋อนี่ โอ้ยเฮีย โอ้ยเมื่อกี้นี่จะรอฟุตบาทซะแล้วมัวแต่ดูพี่เขาใจหายแวบเลย ดึงรถกลับไม่ได้นะเมื่อกี้นะโอ้โหมีเฮนะมีซึมเลยบอกเลย โอ้หากาแฟกินเท่าไหร่ก่อน มีกาแฟกินกินร้านนี้เนี่ยกาแฟ เราไม่รู้จักใครเราไม่ไปจอดข้างในนะ
Okay.
แต่จอดข้างนอกนะฮะ อุ้ยคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเราก็มาถึงรูทสิบสองแล้ว คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคนข้างในก็เยอะนะ เดี๋ยวไปซื้อ ชากินก่อน นี่ผมก็ซื้อ ชาเสร็จแล้ว คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูรถเยอะๆ เดี๋ยวไปถ่ายวิวก่อน ดูดู L L โอ้ยโคตรเท่บอกเลย ไปเดี๋ยวไปชมวิวกันตรงนู้นก่อน เดี๋ยวพาไปดูวิว อุ้ยอากาศโคตรดีอะลมพัดแบบ อากาศเย็นสบายมาก มาคนเดียวนะ โคตรเขินโคตรอายเลยคนมีแต่คนมองว่าเดินไปถ่ายรถเขา โอ้ย นี่ไงมีเพื่อนแล้ว ฮัลโหลเพื่อน อ่ายิ้มให้ด้วย ดูบรรยากาศเย็นมาก ไปกลับกันดีกว่า นี่ก็จะเป็นกลุ่ม พี่ๆที่เข้ามาเที่ยวกัน ไม่กล้าไปขอเขาถ่ายใกล้ๆอ่ะ อาย นู่นก็จะเป็น ซี บี อาร์ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ป่ะ ซี บี อาร์ ไปกลับบ้านกันดีกว่า กลับบ้านกันดีกว่า นี่แก๊งแก๊งรถใหญ่ โคตรเท่ สี่โมงครึ่งแล้วถึงนู้นก็ มืดๆค่ำๆพอดีอะ สาธุขับขี่ปลอดภัยเด้อ นึกว่าจะไม่มีคนนะรู้สิบสอง ก็ยังมีเหลืออยู่นะน่าจะมีกลางคืนน่าจะมีแบบปาร์ตี้เปิดเพลงนั่งจิบเบียร์กันชิวๆอะไรแบบเนี้ยผมไม่เคยอยู่จนถึงมืดสักทีมาคนเดียวด้วยเรื่องของเรื่องอะ <laughs> ไม่ไม่กล้าเข้าไปรู้จักกับพวกพี่ๆเขายังไม่กล้าไปทักไปทายใครนะต้องออกบ่อยๆสักหน่อยก่อนต้องมีความหน้าด้านอีกสักหน่อยก่อน <laughs> กลับบ้านกันดีกว่า โอ้ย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 แรงแรง ว้า ไม่กล้ายกไม่เคยยก ใครที่เก้งๆกังๆกลัวๆก็อย่าไปลงลึกอย่าไปห้าวตามคนโหดๆเขานะ อันตรายมันจะปืดก็ปืดเลยนะครับไปตามทางนี่ไปตามลายดีกว่า
Okay.
พยายามเลี้ยวโค้งเข้าโค้งตามลายก็ได้โค้งไหนที่จัดสุดได้ก็จัดไปเสียเสีย แต่ก็ อย่าประมาทพอ ถนนสวยมาก น่ายืนกลางถนนแล้วก็ถ่าย รถข้ามไปแดกอีกโดนรถเอาไปแดก เออขอเข้าวงในดีกว่า โค้งนี้หักศอก ถนนแม่งเลื่อมมับเลยน่ากลัว ไปไป อาร์ สิบห้า เนี่ยไปตามลายก็ได้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องนอนเยอะหรอกไปตามลายแบบขี่แบบปลอดภัยดีกว่าแต่ผมไม่รู้เป็นอะไรเข้าโค้งนี่ชอบแบบชอบเข้าจะ เขาเรียกยังไงอะมันไม่ได้มันไม่ได้หลุดโค้งอะถ้าหลุดโค้งมันก็คือบานใช่ปะแต่นี่ผมเข้าโค้งแล้วมันชอบชอบแบบเข้ากินกินเลนที่เข้าอะพยายามไปตามลายให้แบบเนียนๆไม่เคยได้เลยชอบชอบลงเร็วเกินชอบเข้าลายเร็วเกิน จะถึงแล้วจะมีไม่มีจะมีไม่มี เห็นอะไรแวบๆนี่ใจคอไม่ดีเลยไฟเตือนไอ้ไฟเตือนเขตอันตรายขออย่ามีเลยนะเอารถพิซซ่าเทพโพด เฮ้ยไม่น่าจะมีนะ เฮ้ย โอเคแก๋วไปต่อ โอเคครับตอนนี้ก็ถึงตลาดซับเพวันแล้วผมจะถึงบ้านแล้วผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอให้ถึง หนึ่งพัน เร็วๆนะตอนนี้ก็น่าจะห้าร้อยแล้วมั้งต้องกลับไปดูที่บ้านกันไว้มีโอกาสว่างๆมีที่ออกบ่อยๆผมก็ไม่รู้จะไปออกไปไหนอะอำเภอมันก็มีแค่เนี้ยเขาค้อภูทับเบิกอะขี่รถเล่นคือใกล้บ้านที่สุดถ้าไปที่อื่นนี่ต้องมีเพื่อนไปด้วยนะต้องมีพวกไปด้วยถ้าไปคนเดียวมันมันไม่สนุกมันไม่ชินทางด้วยโอเคไว้ผมจะถ่ายคลิปลงให้ชมกันบ่อยๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ โอเคไป